สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอน วิธีเล่นเพลง เธอน่ารักกว่าเพลงนะครับของอริณญ์ เพลงนี้เราจะคาดคาโปนะครับไว้ที่ช่องที่สาม อินโทรนะครับ ท่อนแรกเล่นที่สายที่สองช่องที่หนึ่งนะครับ ดีด สองครั้ง ครั้งที่สามเราจะเล่นสายที่ห้าช่องที่สามนะครับ พร้อมกับสายที่สองช่องที่หนึ่ง แบบนี้นะครับ ต่อไป สองช่องสาม หนึ่งเปล่า สองช่องที่สาม สายที่ห้าช่องที่สามแล้วก็สายที่หนึ่งเปล่า สายที่หนึ่งช่องที่สาม หนึ่งเปล่า ช้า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 ๆนะครับต่อไปท่อนที่สองนะครับ เราจะเล่นที่สายที่สองช่องที่สาม สองครั้ง แล้วก็สายที่สองช่องที่หนึ่งพร้อมกับสายที่หกเปล่า สองช่องสาม แล้วก็สองช่องสามสไลด์มาช่องที่ห้า กลับไปที่สองช่องสาม สองช่องที่ห้าพร้อมกับสายที่หกเปล่า สายที่หนึ่งช่องที่สาม แล้วก็สายที่สอง ช่องที่ห้า ช้าๆนะครับ ต่อไปท่อนที่สามนะครับ วิธีเล่นนะครับ สายที่สองช่องที่สาม สองช่องห้า ต่อไปสายที่หนึ่งช่องที่สาม หนึ่งช่องสามพร้อมกับสายที่ห้าเปล่า แล้วก็สไลด์มาช่องที่ห้า หนึ่งช่องสาม สองช่องห้า หนึ่งช่องสาม หนึ่งช่องสาม พร้อมกับสายที่ห้าเปล่าแล้วก็สไลด์มาช่องที่ห้า กลับมาที่สายที่หนึ่งช่องที่สาม สองช่องห้า หนึ่งช่องสาม หนึ่งเปล่า สองช่องที่สามแล้วก็หกช่องที่สาม จากนั้น สองช่องที่หนึ่ง สองช่องที่หนึ่งพร้อมกับ Hammer on มาช่องที่สามนะครับ แล้วก็สายที่สองช่องที่สามอีกหนึ่งครั้ง หนึ่งเปล่า หนึ่งช่องสาม หนึ่งเปล่า สองช่องที่สาม สองเปล่า จบที่สายที่สองช่องที่หนึ่ง ก็คือจะลงที่คอร์ด C พอดีนะครับ ช้าๆนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ intro เพลงเธอน่ารักกว่าเพลง ของอริณนะครับ สำหรับวิธีการเล่นในท่อนร้องนะครับ ก็จะ มีคอร์ดที่ใช้อยู่ สี่ คอร์ดนะครับ ก็คือคอร์ด C คอร์ด E minor คอร์ด A minor แล้วก็คอร์ด G นะครับ ส่วนวิธีการดีดก็จะเป็น ลงขึ้น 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 แล้วก็เปลี่ยนคอร์ด ลงขึ้น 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 เปลี่ยนคอร์ด ลงขึ้น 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 แล้วก็เปลี่ยนคอร์ด เดี๋ยวจะลอง ร้องดูนะครับ เธอ เธอช่างดูงดงาม อยู่ในโลกที่กว้างใหญ่ รายล้อมด้วยความเป็นเธอ ฉัน ฉันที่มีดอกไม้มาให้เธอ แปรเปลี่ยนเป็นคำว่ารักมากมาย ให้เธอคนดีได้รับฟัง ท่อน อ่า ท่อนฮุกนะครับ ก็เล่นเหมือนเดิม อยากจะแต่งเพลงรัก ให้เธอได้ฟัง แต่ว่าเธอนั้นดัน น่ารักกว่าเพลง รอยยิ้มที่สดใส ที่ดูคลื่นเคลงในโลกของเธอ อยากจะบอกผ่านเพลงความในใจที่มี ความรู้สึกดีๆที่มีให้กัน เธอเป็นเหมือนดังความฝัน ที่ฉันตามหามาแสนนาน รอยยิ้ม ฉันยินดีจะมี ให้เธอเสมอ หากวันใดได้พบเจอ จะขอหอมแก้มเธอสักที คร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีเล่นเพลงเธอน่ารักกว่าเพลงของอริณญ์นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ